ปกติเวลาเราถ่ายรูปนะครับ เราต้องการให้จุดสนใจของภาพเนี่ยมีความคมชัดสูงสุดนะครับ เพื่อให้เอ่อเราเห็นจุดสนใจได้เด่นชัด เห็นรายละเอียดนะครับ โดยเฉพาะถ้ามันมีเรื่องราวในภาพนะครับ การที่จุดสนใจมันเบลอไปเนี่ย อันนี้มันทำให้เรื่องราวของภาพเนี่ยอ่อนด้อยลงนะครับ ยกเว้นเราต้องการถ่ายภาพให้มันดูเคลื่อนไหว อย่างภาพแพนกล้องหรือ present แบบความวุ่นวายยุ่งเหยิงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะถ่ายภาพให้คมชัดเท่าที่เราทำได้นะครับ ให้มากที่สุดเลย วันนี้พี่โก้ก็เลยมาแนะนำเทคนิคการถ่ายภาพอย่างไรให้ได้ความคมชัดเป๊ะๆสูงสุดเลยครับ บนอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ อย่างแรกเนี่ยเราต้องถือกล้องให้นิ่งที่สุดนะครับ แล้วก็ถือกล้องให้ถูกท่าทางมันจะทำให้กล้องนิ่งขึ้น พยายามถือกล้องนะครับให้กระชับ ให้กล้องอยู่ใกล้ตัว อยู่ติดตา อยู่ติดตัวอะไรเงี้ยนะครับเอ่อมองภาพทางช่องมองภาพนะครับ ถ้าเรามองภาพทางจอ แอล ซี ดี หลังเนี่ยเราต้องยื่นกล้องออกไปไกลนะครับทำให้มันเกิดการสั่นไหวได้ เวลากดชัตเตอร์ก็หายกลั้นหายใจเบาๆนะครับ นิดนึงเพื่อให้มันทุกอย่างมันนิ่งสนิทที่สุดนะครับ อย่าเกร็งนะครับ พยายามแต่ว่าถือให้กระชับเท่านั้นเอง สอง คือเปิดระบบลดการสั่นไหวนะครับ ระบบลดการสั่นไหวเนี่ยมันจะทำให้กล้องนิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเราถือกล้องด้วยมือเราจะสามารถที่จะถ่ายชัตเตอร์ต่ำๆได้นะครับ โดยที่ภาพมันไม่สั่นนะครับ แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าระบบลดการสั่นไหวเนี่ยมันช่วยลดการสั่นไหวของของมือนะครับ ส่วนวัตถุในภาพถ้ามันมีการเคลื่อนที่เนี่ยมันก็ยังต้องอาศัยความเร็วชัตเตอร์สูงในการจับการเคลื่อนไหวเหมือนเดิมนะครับ ทำงานกันคนละส่วน เวลาที่เราไปใช้ขาตั้งกล้องเนี่ย อันนี้ต้องปิดระบบลดการสั่นไหวด้วยนะครับ ไม่งั้นอาจจะทำงานผิดพลาดได้ สาม คือใช้ขาตั้งกล้องและสายกดชัตเตอร์นะครับ ที่แข็งแรงมากพอ มันจะทำให้กล้องเนี่ยนิ่งที่สุดนะครับ แล้วก็การใช้สายกดชัตเตอร์มันจะทำให้กล้องไม่สั่นไหวด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ขาตั้งเดี๋ยวเราใช้มือกดชัตเตอร์เนี่ยมันก็ยังทำให้กล้องไหวได้นะครับ ถ้าไม่มีสายกดก็ใช้แอปก็ได้นะครับ หรือใช้รีโมทอะไรต่างๆนะฮะ ก็พยายามใช้ขาตั้งกล้องให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ของ hilight นะครับ ก็มีขาตั้งกล้องดีๆ สารพัดความสูง แข็งแรงทุกไซส์นะครับ ให้เลือกใช้มากมาย ก็ใครไม่มีขาตั้งกล้องไปดูได้นะครับ ใช้ความเร็วชัตเตอร์ให้สูงมากพอนะครับ ความเร็วชัตเตอร์สูงเนี่ยมันจะทำให้ แสงที่ตกลงบนเซ็นเซอร์เนี่ย สั้นลงนะครับ มันการเคลื่อนที่ของภาพมันก็จะน้อยลงไปด้วย ภาพก็จะคมชัดมากขึ้นนะครับ เมื่อไหร่ที่เราถ่ายภาพเคลื่อนไหวนะครับ เราควรจะใช้ชัตเตอร์สูง เราก็แพนกล้องตามวัตถุไปด้วยนะครับ มันจะทำให้ลดการเคลื่อนที่ของตัววัตถุเองในภาพนะครับ เป็นเรื่องของความเร็วสัมพัทธ์นะฮะ ปกติเราควรใช้ความเร็วชัตเตอร์เนี่ยสูงกว่า สอง เท่าของทางยาวโฟกัส เมื่อเราถ่ายภาพด้วยมือด้วยมือนะครับ ไม่ได้ใช้ขาตั้ง แม้ว่าเราจะเปิดกันสั่นถ้าเป็นไปได้ก็พยายามใช้ สอง เท่าของทางยาวโฟกัสนะครับ แต่กันสั่นเนี่ยมันจะทำให้เราถือได้ ต่ำลงนะครับ ที่ความเร็วชัตเตอร์ต่ำลง แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ยืนอยู่ที่ สอง เท่าของทางยาวโฟกัสจะดีกว่า ห้า คือโฟกัสจุดสนใจให้คมที่สุดนะครับ พยายามใช้จุดโฟกัสที่เล็กนะฮะ มันจะได้ความแม่นยำมากกว่า จุดโฟกัสใหญ่จะทำให้โฟกัสได้รวดเร็วและสะดวกนะครับ แต่มันอาจจะผิดพลาดได้ มันอาจจะไปโฟกัสตรงจุดที่เราไม่ได้ อยากจะให้มันโฟกัสก็ได้นะครับ เพราะพื้นที่มันใหญ่ แต่ถ้าเราใช้จุดโฟกัสเล็กนะครับ ยิ่งเล็กเนี่ยจะยิ่งแม่นยำมากขึ้น แต่มันอาจจะช้าลงนะครับ หก คือคุมความชัดลึกให้เหมาะสมนะครับ คือเราต้องดูด้วยว่าภาพที่เราถ่ายเนี่ยเราต้องการให้ชัดลึกเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างเช่นถ่ายคนนะฮะโฟกัสที่ตา ต้องการให้ชัดจมูกถึงหูไหมนะครับ ถ้าหรือว่าชัดแต่ตาอย่างเดียว ถ้าต้องการให้ชัดจมูกถึงหูอย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้ช่องรับแสงที่แคบลงนะครับ เพราะฉะนั้น ต้อง ดูช่วงความชัดลึก ตลอดเวลานะครับ อันนี้ลองไปดูคอนเทนต์เก่าได้ที่พี่โกคุยในเรื่องของความชัดลึกนะครับ ระวังคนที่แบบชอบ bokeh ใหญ่ๆใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับ ฉากหลังละลายเนี่ยพอเราเปิดช่องรับแสงกว้างมากเกินไปเนี่ย ความชัดลึกมันอาจจะน้อยเกินไปทำให้ จุดสนใจ ของเราเนี่ยมันคมชัดไม่หมดก็ได้นะครับ เจ็ด คือหลีกเลี่ยงนะครับ ช่องรับแสงกว้างสุดและช่องรับแสงแคบสุดนะครับ เพราะว่าช่องรับแสงกว้างสุดเนี่ยมันจะทำให้ ความชัดลึกไม่ค่อยมากพอนะครับ แล้วถ้าเลนส์ไม่ดีมากพอเนี่ยช่องช่องรับแสงกว้างสุดภาพจะไม่คมอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนที่เลนส์ที่ดีมากๆนะครับ ช่องรับแสงกว้างสุดอันนี้จะคมอยู่แล้วนะครับ เอ่อหลีมาสัก stop สอง stop นะฮะ อันนั้นจะได้ peak ของเลนส์ละนะครับ ส่วนช่องรับแสงแคบสุดเนี่ย อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าแสงมันจะเกิดการกระเจิงมากนะครับ มันจะทำให้ภาพไม่คม ปกติพี่โก้จะถ่ายอยู่ประมาณ f ห้าจุดหก แปด สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งยังให้ภาพที่คมแล้วก็ depth มากพอนะครับ อันนี้แล้วแต่ภาพแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณนี้ครับ จะได้คุณภาพภาพที่ดีที่สุดเลยนะฮะ แปด คือใช้เลนส์ที่มีคุณภาพสูงเสมอนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเราใช้เลนส์ที่คุณภาพดี เราก็จะได้ภาพที่คมชัดมากกว่าเลนส์ที่คุณภาพต่ำกว่านะครับ เราถึงต้องซื้อเลนส์ราคาสูงเลนส์ที่ดีๆนะครับ แต่ก็มีปัจจัยอื่นด้วยนะครับ ใช้เลนส์ดีคุณภาพสูงอาจจะได้ภาพไม่ชัดก็ได้นะครับ แต่ว่าเลนส์ดีแน่นอนย่อมเป็นต่อนะครับ เก้า คือใช้ ไอ เอส โอ ต่ำนะครับ แล้วใช้ noise reduction ต่ำสุด การใช้ ไอ เอส โอ ต่ำเนี่ยมันทำให้ภาพมีความมีความชัดเจนนะครับ มีความเคลียร์ มันไม่มีสัญญาณรบกวนมากนะครับ มันก็จะทำให้ภาพเนี่ยมีความคมชัดสูงนะครับ เอ่อปกติเราจะถ่ายภาพโดยใช้ native ไอ เอส โอ นะครับ ก็คือ ไอ เอส โอ ที่ไม่ใช่ ไอ เอส โอ พิเศษนะครับ อย่างกล้อง จี เอฟ เอ็กซ์ อย่างเงี้ย ไอ เอส โอ เอ่อ native ก็คือ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย นะครับ ไอ เอส โอ พิเศษอาจจะ ห้าสิบ นะฮะ อะไรพวกนี้ แต่ว่าให้ใช้ให้ใช้ที่เป็น native นะครับ อย่าใช้ ไอ เอส โอ ต่ำสุดนะครับ ไม่ได้บอกว่าต่ำสุด ให้ใช้ที่ native ที่ต่ำที่สุดนะครับ อย่าง จี เอฟ เอ็กซ์ เอ่อ หนึ่งร้อย ไอ เอส โอ ก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ เปิด noise reduction ให้ต่ำที่สุดนะครับ เอ่อ หรือปิดก็ได้นะครับ การเปิด noise reduction มันทำให้ภาพเนี่ยเบลอไปเรื่อยๆนะครับ พยายามเกลี่ย noise ภาพมันจะมีความไม่ใช่ ความคมมันจะตกลงนะครับ เพราะฉะนั้นการปิด noise reduction หรือเปิดให้ต่ำที่สุด ใช้เท่าที่จำเป็น มันจะทำให้ภาพมีความคมชัดสูงเสมอนะครับ สูงกว่าการเปิด noise reduction เสมอ สิบ นะครับ ก็คือเพิ่มฟังก์ชัน sharpness ในกล้องขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ปกติเราจะอยู่ที่ standard นะฮะ เราอาจจะเพิ่มไปที่ high นะครับ ไปที่ level สูงขึ้นมาหน่อย มันก็จะทำให้ความคมชัดของภาพเนี่ยนะครับ เพิ่มมากขึ้นไปด้วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปห่วงว่ามันจะขึ้นแจ็คกี้นะครับ ขึ้นหยักอะไรพวกนี้ เพราะว่าการเพิ่มในกล้องเนี่ย มันจะเพิ่มอยู่ในระดับที่ไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่มีผลลบต่อภาพอยู่แล้วนะครับ เรื่องสุดท้ายที่เรามักจะลืมกันนะครับ ก็คือความสะอาดของกล้องและเลนส์และเซ็นเซอร์นะครับ ถ้ามันมีแบบคราบน้ำคราบฝุ่นคราบขี้มืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราบน้ำมันเนี่ยมันก็จะทำให้ความคมชัดของภาพเนี่ย drop ลงแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์ให้ใหม่อยู่เสมอ แต่สำหรับเซ็นเซอร์เนี่ยมันทำความสะอาดยากนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชัวร์นะครับ ก็ติดต่อไปที่ FOTOFILE ไปทำความสะอาดกล้องไปทำความสะอาดเลนส์เซ็นเซอร์ที่ FOTOFILE ได้มีบริการให้ฟรีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ในห้างนะครับ สาขาต่างๆส่วนใหญ่จะปิดนะครับ ก็เราเปิดก็ได้หรือโทรไปถามก่อนก็ได้นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงก็เป็นเทคนิคที่เราสามารถทำได้บนอุปกรณ์ของเรานะครับ ในการถ่ายภาพให้มีความคมชัดสุดๆไปเลยนะฮะก็ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรมากนะครับ คือเราไม่ได้จำเป็นต้องไปซื้อของดีแพงๆอะไรเงี้ย คือของดีก็ของดีนะครับ ของแพงก็ของแพงไม่ไม่ใช่ว่ามันจะ เกี่ยวเนื่องกันเสมอนะครับ แต่อย่าง Zeiss Batis เนี่ยอันนี้ดีแล้วไม่แพงนะครับ ดีมากด้วยนะฮะ ก็หายห่วงได้ในเรื่องความคมนะครับ พี่โก้ก็ใช้อยู่นะครับ ก็ลองเอาเทคนิคต่างๆเนี่ยไปใช้นะครับ เพื่อให้เราได้ภาพที่คมชัดที่สุดครับ